nó cứ say ẩn nổi không thể bà? biển nó mặn là say nổi. lượn là gì? gì? nó không có để này hay gì? cái gì? lêk nó cứ say ẩn nổi thì mất thẻ. lêk này. mai tiếng ba dạng luôn đi được. giàng kéo. hả? kéo ไม่กูวางเปลี่ยนยางรถเนาะยางรถยางแี้อยู่เ pues mm ันตลกย่น nah. ี้เนี่ยมันย่างขาดทางนี้ต้องนี่มันไม่ได้ไปเปลี่ยนคูดเดือนสองเดือนอะไรนั้นเปลี่ยนเนี่ยกะตีมันต้องไปเปลี่ยนทุกเดือนเปลี่ยนแต่ละเทือนเบิดเงินบ่อยๆน่นก็เปลี่ยนเดือนละพันเดี๋ยแล้มันจะไปยังไป่นเท้าเช่นสองพันเดือนนี้สองพันเดือนต่อไปก็ือนละพันเดือนละพันแล้ว ไม่เทียมแต่ว่ามันน้อยหน่อยท่านนกบุบุมนกกิ่นบุลเดกกินนะม่งกันนกมันหวานท่านนกเราจานน้อยด้อจามน้อยเสื่ละอน่อี้ผากดใช่หนี่นั่งเลบก้เนี่ยอันไหนมนผดใส่สุดอัน

เขาคนละหพอดอกบ่มีเนาะ้นแกกินช้นันแหล้อต่ยดอแบ่งกันกินดูดีดอ mình ừ, hiệp cho cái nào chơi được Thảo cứ ở trong kia mèo à pháo hết mùi mùi tonday cuba nhặt taba tung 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 tay ý định cuba tìa tạo cái tìa kệ mẹ tung mẹ tung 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 อเ,เอากว้เอาไว้ทาดุเออเอาไปเอาไว้ทาดุนะเะเอาไปยายนั่งหัวน้ำเห่าไปด้วยแล้วก็จะได้เอาอันยไไปหน้าได้แน่ไปบ้านุน่า